วันนี้เราอยู่กันที่โรงแรม Verso หัวหิน โรงแรมในเครือวีรันดาในคอนเซปต์ Indigo Splash บรรยากาศดีส่วนตัวติดริมทะเล สไตล์บูติกที่มีห้องพักเพียง สามสิบเก้า ห้องเท่านั้นนะคะ ห้องที่เราพักเป็นห้อง Ocean Front ห้องยอดนิยมของโรงแรมห้องใหญ่ดีไซน์สวยมาก ตกแต่งด้วยโทนสีขาวและสีน้ำเงินค่ะ ไฮไลท์ภายในห้องคืออ่างอาบน้ำที่สามารถลงไปแช่น้ำชมวิวทะเลและสระว่ายน้ำได้แบบเต็มอิ่มสุดๆเลยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่ามุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมาก โดยเฉพาะมุมสระว่ายน้ำเครือวีรันดาก็ต้องขึ้นชื่ออยู่แล้วค่ะ เรื่องความสวยของสระมาในรูปแบบสระหินอ่อน infinity pool มีถึง สี่สระมีทั้งสระเด็กและสระผู้ใหญ่ดีไซน์เก๋สระว่ายน้ำสีฟ้าตัดกับเก้าอี้สีขาวถ่ายรูปออกมาสวยไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะ หรือถ้าใครอยากเดินเล่นชายหาดเล่นน้ำทะเลที่นี่ก็อยู่ติดชายหาดเลยนะคะ และยังมีสกู๊ปบีชคาเฟ่คาเฟ่น่ารักน่ารักริมทะเล ซึ่งหากใครไม่ได้เข้าพัก ก็แวะมาทานเครื่องดื่มของหวานอร่อยๆที่นี่ได้นะคะ